กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ Facebook ในนามฮิมุระไทยเคนชินซามูไรไทบ้านเพจร้านไทยเคนชิน และเฟซโค้ชแจ็คกี้ ก็มีงานดาบคาตานะ limited และไอเทมสุดพรีเมียมมานำเสนอนะครับ นี่คือดาบคาตานะใบเหล็ก T10 ที่ชุบแข็งทำลายฮามอนแท้เป็นลายฮามอนพิเศษ ที่เรียกว่าอาราชิ ฮาบากิทองเหลืองแท้แกะตาแบรนด์นาตะไทชิชุด fitting เป็นงานทองเหลืองแท้ทำสี 3K หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าสี Black Rhodium นั่นเองนะครับ ความพิเศษของใบดาบเล่มนี้ก็คือฮามอนอาราชิสวยใสงามมากนะครับ ตรงคมดาบจะชุบแข็งทำฮามอนกึ่งนะครับ กึ่งกุโนเมะนะครับ ส่วนตัวแก้มทั้งสองฝั่งนั้นก็จะเป็นอาราชิเป็นลายเสือแทรกเข้ามานะครับ แล้วก็ขัดขุ่นฮามอนตรงคมด้วยนะครับ เป็นแนวยาวเลยนะฮะ ปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้ เส้นโยโกเตะสวยๆ ใสๆเลยนะครับ ตัวใบนี่ก็ขัดสีฉวีวรรณให้ใสเงาวาวสะท้อนแสงนะครับ อย่างที่เห็นในตาเปล่านี้เลย โอ้โห บอกได้เลยนะครับว่าเล่มนี้ไม่ธรรมดา ธรรมดาร้านเราไม่นำเข้ามานะครับ พรีเมียมก็คือพรีเมียมจริงๆนะครับ ชุด fitting นี้ผมรับประกันเลยว่าเป็นทองเหลืองแท้ทั้งเซ็ตนะครับ รวมทั้งฮาบากิเซปะก็เป็นทองเหลืองนะครับ ดูนะฮะใบขนาดยังไม่เก็บรายละเอียดนะครับ นี่คือเป็นงานขัดใบมาจากโรงงานเลยนะครับ ฮามอนไม่ใช่ว่าจะขึ้นแค่เฉพาะตัวใบและแก้มใบเท่านั้นนะครับ อยู่สันดาบก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดคาตานะนะครับ สันหนาอยู่ที่ 7-8 มิลลิเมตร ส่วนใบดาบยาวอยู่ที่ 29 นิ้วนะครับ เปิดคมพร้อมใช้งาน 100% ปลายแหลมแทงได้นะจ๊ะ ด้ามจับทำจากไม้แท้หุ้มหนังกระเบนแท้สีดำพันด้วยเชือกสีดำนะครับ โอ้โห ดูครับ สวยงามสะท้อนนี่ขนาดใต้แสงนีออนนะครับ ไม่ได้ถูกแสงแดดไม่มีแสงพระอาทิตย์ช่วยเลยนะ เป็นเหลี่ยมมุมของไฟนีออนล้วนๆ โอ้โห ดูความสวยดูคาชิระครับ สันท้ายกันกระแทกเป็นนกนางแอ่นนะครับแล้วทำผิวอุกกาบาตนะครับ ส่วนตัวซึบะก็เป็นนกนางแอ่นเหินข้ามทิวไผ่นะครับโหตัวใบสวยมากไม่มีตำหนิเลยนะครับ นี่คืองานใหม่มือหนึ่ง ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านของเราเข้ามาได้เลยนะจ๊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 ะสวัสดีครับ